ฮัลโหล
ส่วนพี่น้องประชาชน ผู้มีเลือดของนักต่อสู้ เมื่อเห็น
ก็แล้วแต่
เพื่อนท่านเรา
บริเวณข้างหน้าของแถวนำหน้าสุดนั้น น้องหยุดก่อนนะครับ ของประชาธิปไตยข้างหน้านี้ใกล้ๆกับหางของความ คุณโอมานีนั้นดูที่ที่กำลังดังๆปรบมือโห่ร้อง ชัยโยให้กับการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าใช่ ใช่ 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 และนี่คือเจ็ดสิบห้าปีของประชาธิปไตยที่เดินทางมาจนถึงทุกวันนี้ บัดนี้พี่น้องประชาชนทุกจังหวัดจำนวนนับหมื่นคนไม่ได้ลืมการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าไม่ได้ลืมประชาธิปไตยใครก็ต้น สี่ศูนย์คืนมาสี่ประกาศความเป็นไทยอิสรภาพสิทธิเสรีความเป็นทาสต้องหมดไป เพื่อให้เกิดความหนาแน่นในการเดินนะครับท่านพี่น้องทั้งหลายเดินที่ต้นเพิ่มมาห้าศูนย์ออกไปห้าศูนย์เพิ่มไปห้าศูนย์เพิ่มไปสี่ศูนย์เพิ่มไปสี่ศูนย์เพิ่มไปห้าศูนย์เพิ่มไปห้าศูนย์เพิ่มไปสี่ศูนย์ สี่ศูนย์เอาสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ทุกคนเลยนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคน
มาสี่แล้วก็มารู้เน่าครับ มือนี่จำเป็นต้องปากันไหนปาให้ปาหน้า มาเพื่อเรียกร้องและ
ภารกิจเอามาตั้งเสร็จสิ้นพี่น้องนะครับพี่พ่อแม่ที่เคารพรักทุกท่านครับฟังว่าเด็กตกไล่มวนท่านบอกให้เป็นกระปูให้เป็นกระตานี่เด้อ
ขยับไปหน่อยครับรถคันนี้ขยับไปเลยครับให้ห่างสักสี่สิบเมตร ห่างหน่อยครับจะได้ได้ยินกันทั่วถึง ลูกไผ่ของเราหนักแน่นและเป็นพลังของเราลูกนี้จะได้ออกไปยัง
มาเลยพี่น้องทั้งหลายถ้าใครอยากจะลงหน้าหนึ่ง
เชื่อมต่อสัญญาณเลยครับ ครับ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
มายืนนะขยับไป เอาละครับเรียบร้อยครับพร้อมยังครับอ่าเครื่องเสียง สามคันพอครับอีกคันหนึ่งไม่ต้องนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็ต่อสัญญาณให้เร็วให้เต็มหน่อยจะได้ภาพประทับใจแห่งประชาธิปไตยอย่าเพิ่งรีบปล่อยลูกโป่งพี่น้องใจเย็นๆปล่อยพร้อมกันปล่อยพร้อมกัน ต้นแล้ว เดี๋ยวขอเชิญสื่อมวลชนมาเตรียมตั้งกล้องตั้งทีวีกันไว้ครับ เป็นวิธีเป็นวินาทีประวัติเราจะปล่อยพร้อมๆกันหลังปฏิญาณตนเสร็จแล้ว ได้ยินไหม เหนื่อยไหม ร้อนไหมยันของการต่อสู้ทวงคืนสองห้าสี่ศูนย์นะครับหลังอาจารย์สุภาชัยเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มทำพิธีอันถึงแล้วพี่น้องผมจะขอเชิญ อาจารย์จรัญดิษฐาวิชัยกล่าวนำคำปฏิญาณทีละประโยคและขอให้พวกเรากล่าวตามของอาจารย์
ผมขอเชิญชวนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย มากล่าวสัตย์ปฏิญาณหรือสาบานนะครับ โปรด โปรดกล่าวนายนสองสี่เจ็ดห้า
ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า
วีรชนปราบกบฏ
วีรชนปราบกบฏ
วีรชนต่อต้านเผด็จการ
วีรชนต่อต้านเผด็จการ
ตราบจนดวงวิญญาณของวีรชนสิบสี่ตุลา หกตุลา สิบเจ็ดพฤษภา และลุงนวมทองไพวันว่า ข้าพเจ้า จะต่อสู้เพื่อประเทศไทย ได้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่แท้จริงและสมบูรณ์ ข้าพเจ้าจะต่อสู้ จนได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ฉบับแก้ไข เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องแท้จริง หากยังไม่ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ฉบับแก้ไข อยู่ตราบใด พวกข้าพเจ้าทุกคน รวมทั้งประชาชนที่รักประชาธิปไตยทั่วประเทศ ขอยืนยันว่า พวกเราจะร่วมกันต่อสู้ไปจนถึงที่สุด แม้จะต้องยอมสละชีพ เช่นวีรชนประชาธิปไตยทุกคนในอดีต ก็ยอม โดยไม่ประหวั่นพรั่นพรึง ต่อภัย อันตรายใดๆแม้แต่น้อย ใช่
ปล่อยลูกโป่งเลยครับปล่อยลูกโป่งใช่โย ใช่โย ใช่โย สองห้าสี่ศูนย์คืนมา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 สองห้าสี่ศูนย์ ใช่ ใช่ ใช่
ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เพื่อยืนหยัดต่อสู้เพื่อท้องฟ้าสีทองทองอำไพ ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ใช่ ใช่ ใช่
เพื่อประชาธิปไตย คนหนึ่งคน ด้วยจนย่อมมีศักดิ์ศรีเกิดแผ่นดินนี้เท่าเทียมทุกเสรีชน เราจะสร้างชาติภายใต้รัฐธรรมนูญ เรา ตั้งปณิธานไม่ใช่งานเลี้ยงพอเดินมาเดินขบวนเธอและฉันช่วยกันฟันฝ่า เผด็จการทุกชาติไทย เรา ตั้งปณิธาน เผด็จการทุกชาติไทย
ไทย สี่ศูนย์คืนมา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 
ปณิธาน มาเด็จการทุ่งชาติไทย มาเด็จการทุ่งชาติไทย เรา
ห้าศูนย์ เยี่ยมมากครับขอขอบคุณวิทยุชุมชน ประชาธิปไตยนะครับกองไว้นะครับไม่ต้องกองที่รถเลยนะครับขอขอบคุณกับทีมงานอดีต เครื่องเสียงทีวีเครื่องเสียงประชาธิปไตยใช้บริการเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะครับแล้วก็ขอบคุณคุณสมยศคุณสาเกษมบุตรที่มาฝาก